แกคือเสือทองจริงๆใช่ไหม แกจำฉันได้ไหม แกเคยไล่ยิงฉันครั้งหนึ่ง ที่ไร่เคียงทาน
และนี่คือการเอาคืนโจรกระจอกอย่างแก แต่แซงทำมาเป็นพลเมืองดี
มันคือวิธีเอาตัวรอดของฉัน คนจะได้จำไม่ได้
โจรอย่างแก คดีเต็มไปหมดเลย แกนี่มันสารเลวจริงๆ
เสือทอง จะมาประจานกันทำไม ต้องการอะไรก็ว่ามา
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เปิดหน้าให้มันดูไปเลย
เจ็กอยู่ เออ ใช่ว่าเองอ่ะ หรือนึกไม่ถึงใช่ไหม
มานพ แสดงว่า คนที่อยู่ในเหมือง เป็นคนของเสือทองทั้งหมด
ใช่ ฉันก็แค่เล่นละครตบตาพี่แค่นั้นเอง เพราะว่าเจ้านายสงสัยว่า พี่จะเป็นสายของตำรวจหรือเปล่า ก็เลยให้ผมแกล้งเข้าไปตีสนิทก็แค่นั้นเอง
แล้วพวกผู้หญิงล่ะ
พวกผู้หญิงเขาไม่รู้เรื่องพวกนี้หรอก พวกเขาปากสว่าง เราไม่ปล่อยให้เขารู้เรื่องนี้แน่
เสือทองล่ะ จะไม่เปิดหน้าให้ดูเหรอ ว่าเป็นใคร
ถ้าเองอยากรู้ ดูให้เต็มตา
คุณแสวง
ให้ธงนำทางไปสู่แสงสว่างจะสู้และ ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ